สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกผีเสื้อเริงระบำสวยๆน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะโดยริบบิ้นกากเพชรใสนะนี่นะคะสวยๆน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งกันเลยนะนี่นะเดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยจะมีกรรไกร เหรียญริบบิ้นค่ะวันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา TW นะเป็นกากเพชรใสเบอร์ 2 นะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น 4 เส้นที่ความยาว 30 เซนติเมตรรวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน 10 เซนติเมตรจะได้แบบนี้นะตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมาเราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง 4 เส้นแล้วก็จะเอาด้านกากเพชรไว้ด้านนอกทั้ง 4 เส้นนะเส้นที่ 1 สวมด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 จะสวมด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 4 กดตรงรอยพับแล้วก็สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1 เปิดออกดึงเอาเส้นที่ 3 ออกมาจับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน 4 เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไปสานทับเหรียญทั้ง 4 ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้านกดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะทั้ง 4 ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้านอีกครั้งกดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเอียงมาฝั่งด้านขวามือเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นม้วนไปด้านหลังกลับมาด้านหน้าให้เป็นกรวยขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน ค่อยๆดึงค่ะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง 4 เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า อ้อมมาในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นเอียงขึ้นมาด้านบนแบบนี้ ขยับมาตรงปลายค่ะ แล้วก็เสียบลงไปใต้เส้นนี้นะ นี่นะคะ ริบบิ้นจะออกมาตรงด้านล่างนะ พร้อมจับกลีบไปด้วยนะคะ นี่นะ จับกลีบให้อยู่ในลักษณะนี้นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาไล่จับกลีบทุกกลีบทุกเส้นเลยนะ ให้เข้าที่สวยงามอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะ ของลีจะตัดให้อยู่ในลักษณะนี้นะคะ แล้วแต่ชอบกันเลยนะว่าจะตัดแบบไหนนะคะ ดูความสวยงามแล้วแต่ชอบกันเลยนะ นี่นะคะ ลีก็จะตัดให้ได้แบบนี้นะ ทั้ง4ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ สวยงามน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกผีเสื้อเริงระบำ สวยๆ น่ารักน่ารักง่ายๆ อีกแบบหนึ่งนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ